สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีหลังเลิกงานนะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที วันนี้ออกกะเช้าอะวันแรก กะเช้าที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮ้ยเดือนเจ็ดแล้วทุกคนวันนี้วันหวยออกแล้ว วันนี้อารมณ์ดีอะ เมื่อวานเอาฟอร์ซ่าเนี่ยไปต่อพรบแล้วก็ภาษีอะ ทะเบียนหนึ่งศูนย์หนึ่งหกอะจัดไปหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก จัดไปอะก็ โดนจนได้อะ <laughs> บอกแล้วน้องซ่าว่ามันต้องให้โชคอะ งวดที่แล้วออกออกให้นะออกวันที่หมดมันหมดอายุอะวันที่ยี่สิบเก้าอะ ออกมาแล้วรอบหนึ่งอะแล้วก็งวดนี้ออกทะเบียนนะ เสร็จผมอะ แน่ผมดักไว้ทุกทางแล้ว งวดนี้หมดไป พันกว่าบาทนะได้มาคืนนะ สองใบอะ หนึ่งเก้าอะ ผมดักไว้ทุกทางอะเลขหกก็ต้องซื้อเลขเก้าด้วย หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะ ดักไว้ทุกทางอะก็ เขาก็ให้โชคนะมาจนได้อะ thank you thank you พอได้ค่าน้ำมันไปออกทริปเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเติมน้ำมันนะเดี๋ยวพอจะเปลี่ยนปั๊มน้ำมันใหม่ให้อะ ปั๊มสีฟ้าปั๊มตราดาวไม่เข้าเลยฮะ ตอนนี้น้ำมันเหลือสองขีดนะ ก็ไม่ต่างกันนะปั๊มตราดาวกับปั๊มสีฟ้าไม่ต่างกันเยอะเหลือสองขีดขี่ไปได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้ากิโลนะ น่าจะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบพอๆกับปั๊มสีฟ้าเลยฮะเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเป็นปั๊มสีเขียวบ้าง พร้อมกับทำบัตรใหม่นะ ทำบัตรด้วยฮะบัตรเขียว ปั๊ม สีเขียว ถือว่ามีกระตังหน่อยก็บัตรแดงก็ได้นะสำหรับคนที่ชอบกาแฟฮะ ทำบัตรแดงก็ประมาณห้าหกร้อยฮะในการสมัคร ก็จะได้สิทธิพิเศษหลายอย่างเลย ทั้งกาแฟจากราคาเต็มนี่หกสิบเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะ ลดไปครึ่งหนึ่งอะ คนที่ชอบกาแฟนะก็คุ้มอะ แต่ว่าผมก็ไม่ใช่สายกาแฟอะ สมัครแค่บัตรเขียวพอ นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปเติมน้ำมันปั๊มเขียวอะ รถเยอะวันนี้ วันหวยออกแล้ววันนี้แต่ละคนก็น่าจะดีจงดีใจอะโดนหวย เหมือนผมนี่แหละโดนสองใบก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยก็รถเราเขาก็ให้โชคอยู่นะ ให้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วล่ะแต่ผมไม่ซื้อเอง เสียดายนะ เห็นแล้วแหละว่าวันหมดอายุวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเออเออ เฮ้ยเออ โอ้ไม่ใช่เนี่ยหมดไปแล้วหมดยี่สิบเก้า เดือนหกอะหมดยี่สิบเก้าเดือนหกนะวันนี้วันที่หนึ่งแล้วอ่านั่นแหละ เขาให้โชคไปแล้วนะงวดงวดแรกนะ รอบแรก แล้วก็มางวดวันที่หนึ่งอะหนึ่งกรกฎาคมก็ ออกเลขทะเบียนจนได้ฮะ นี่ เยี่ยมมากเลยลูกพ่อ เอ้นี่สองตัวยังดีใจขนาดเนี้ย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งยังไม่ช็อกตายเนี่ย สองตัวแต่ว่าสองใบอะ อืม ผมก็หานะเสาะหาเลขนะ รอบนี้ซื้อที่แอปเป๋าตังค์ด้วย ไม่ได้ซื้อที่กองสลากนะกองสลากแพงนะ ใบหนึ่งก็ร้อยหนึ่งเนาะ แปดสิบบาทเนี่ยแต่ว่าเขาคิดค่า เขาเรียกอะไรค่าอะไรกันไม่รู้ ค่าพื้นที่เหรอเออ เหมือนก็ฝากลอตเตอรี่ไว้อะไรประมาณนั้นนะอืมเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะ ผมก็เลยมาซื้อที่แอปเป๋าตังค์ดีกว่าเลขเยอะมากนะ ซื้อไม่หวาดไม่ไหว มีตังค์ก็ซื้อ แต่รอบนี้ผมจัดหนัก เพราะว่าผมซื้อเยอะมาก หนึ่งหกนะหนึ่งเก้าด้วยแล้วก็ สองหกสองเก้า กลัวมันมาอีกก็เลย ซื้อด้วย นั่นแหละก็เลยหมดเยอะประมาณ พันกลางๆอะรอบนี้แต่ก็พอได้กำไรอยู่นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้รางวัลน้องฟอร์ซ่าซะหน่อยเดี๋ยวพาไป เติมน้ำมันปั๊มเขียวนะ ก็บอกน้ำมันนี่สะอาดนะปั๊มเนี้ยจริงหรือเปล่านะ ถ้าได้ลองดูก็ ไม่ต่างกันนะ แต่ถ้าเติมผสมผมว่าเหมือนจะวิ่งได้ไกลนะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มสีฟ้าผสมกับ ปั๊มเขียวเออเหมือนจะวิ่งได้ไกลนะ แต่พอเติมเพียวๆเนี่ยมัน เหมือนจะพอๆกันทุกคนเออไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันใช่อ่ะ โอเค โอ้ Xmax อะ Xmax สุดหล่อ แต่ก็หล่อไม่เท่า Forza นะ Forza หล่อกว่าแรงกว่า ใช่เหรอ <laughs> Xmax แรงจริงอะ แต่ว่าเห็นคนขายเยอะเลยนะ <laughs> Xmax เนี่ยมาเล่น Forza กัน ถึงช่วงล่าง Xmax จะดีกว่าแต่ก็ เห็นหลายท่านพูดอยู่นะว่า Forza บิดเด้งแซงมันกว่านะ ขายดีมาก Forza Zontes มาก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ โอ้เจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายนะตามภาษาจังหวัดไปนะ ทริปนี้ก็พาไปเติมน้ำมันเนี่ยเหลืออยู่สองขีดแล้วตอนนี้ ขี่ไปได้สองร้อยสามสิบกิโลอะ โอ้ นี่มัน เจ้าถิ่นเนอะ <laughs> Xmax เจ้าถิ่นคันนี้แรงมากนะเห็นเดิมๆแบบนี้อย่าไปทะลึ่งทะเลอทะล่าเล่นกับเขานะ แรงจริงฮะผมลองมาแล้ว โอ้โห บิดแบบ ไม่เห็นไฟท้ายเลย รถผมมันหนักเลยฮะทั้ง crash bar ทั้งสปอตไลท์ทั้ง เขาเรียกอะไร rack ท้ายโอ้เต็มไปหมดอะ เยอะแยะไปหมดเลย มันก็เลยหนักนะ โอเค โอ้เหมือนฝนจะตกแล้วทุกคนมืดมาแล้วอะ มันต้องกลับรถทุกคนถ้าเติมปั๊ม พี ที อะปั๊มสีเขียวอะ อ่ะพอมีเวลาอยู่นะ พอได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก อยากลองเปลี่ยนหลายๆปั๊มดูอะจะได้รู้ว่าปั๊มไหนน้ำมัน มีคุณภาพสุดนะ วิ่งได้ไกลโอ้นี่มันตุโลฮะจอดข้างๆเลย บ่าวโตโยต้ามีกระตังซื้อ เอ็กซ์ เอ ดี วี ผมก็ได้แค่มองนะ <laughs> เอ๊ะได้แค่ฟอร์ซ่าก็โอเคแล้วนะ แค่นี้เราก็ถือว่าเก่งแล้วอย่าไปเทียบกับเขานั่น ผมก็อยากได้อยู่นะ สี่แสนทุกคน สี่แสนสี่แสนกลางๆไหมถึงไหม ต้องจอดอยู่หลังเขาหน่อยฮะอย่าไปจอดเทียบเขา มันคนละรุ่นนะคนละรุ่น นะแต่ก็ความใหญ่ก็พอได้นะเอาสีได้อยู่นะสีเหมือนกันนะสีเทา นี่มีแคสบาร์มีที่วางแก้วแบบผมด้วยนี่ ที่วางแก้วผมก็มี ผมมีสปอตไลท์นะ ที่วางโทรศัพท์ผมก็มีเนี่ยมีขิงมีขิง เดิมๆอะเดิมๆไม่ได้แต่งนะ ปี๊บนี่ใส่อะไรได้เนี่ยปี๊บนี่ <laughs> ปี๊บเล็กเกินนะเน้นทรงหรือเปล่า อาจจะเน้นทรงนะเน้นทรง แต่ว่ามันเท่นะ ใหญ่มากเลยนะ ถ้าผมได้มาเนี่ยผมน่าจะหล่อมากเลยนะ แซงก่อนนะแซงก่อนโอ้ไฟเขียวทุกคน โชคดีโชคดี โอเค ไปได้ ไปเลี้ยวรอเลยฮะ ปั๊มเขียวรอก่อนนะ วันนี้พ่อถูกหวยนะแต่พ่อจะเติมน้ำมันดีๆให้ฮะ ปั๊มสีฟ้ารอก่อนนะ <laughs> ปั๊มสีฟ้าก็ใช่ว่าจะไม่ดีดีนะแต่ว่าบริการวันนั้นผมไม่ประทับใจนะ ผมก็เลยไม่เติมนะเด็กปั๊มน้อยอะ น้อยแล้วก็ เราต้องจ่ายตังค์เองอะเดินมาจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์เอง อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าขั้นตอนในการสมัครบัตร พี ที ด้วยว่าต้องทำอย่างไรอะเสียค่าบริการหรือเปล่าอะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะปั๊ม พี ที อยู่ด้านขวามืออะต้องไปกลับรถก่อนทุกคน โอ้โรบินสันเขามีงานนะ เต็นท์เต็มเลย โอ้โหรถเยอะมากฮะ เหลือสองขีดนะน้ำมันยังไม่ลงนะ เดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะก็ขี่ได้ประมาณสองร้อยสามสิบกิโลนะ ถือว่ายังน้อยอยู่นะแต่ว่ามันเหลืออีกขีดหนึ่งไงเหลือสองขีด เก้าห้า เก้าห้า เก้าห้าอยู่นี่ สมัครสมัครบัตรนี่นานไหม พี่ยังไม่มีบัตรเลย บัตรเขียว อ่างั้นสมัครด้วยนะเอาเก้าห้าเต็มถัง โอเค ได้มาแล้ว พี ที Max เติมทุกปั๊มเลย อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปสรุปค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ค่าในการเดินทางว่าวิ่งได้กี่กิโล โอเค มาตรงนี้แหละ อ่ะสำหรับ ปั๊มน้ำมันตราดาวทุกคนมันเหลืออยู่สองขีดนะวิ่งได้ สองร้อยสามสิบสองจุดสี่ กิโลนะค่าเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะค่าเฉลี่ยพอๆกับปั๊ม ปั๊มสีฟ้าเลย แต่เหมือนจะดีกว่านิดหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะ <laughs> เอา reset นะ เดี๋ยวคอยดูว่าปั๊มนี้จะวิ่งได้ไกลไหมสำหรับปั๊มสีเขียวนะ reset info A กดค้าง โอเค อ่ะเดินทางกลับบ้านของเราดีกว่า เดี๋ยวมาดูว่าปั๊มนี้จะวิ่งได้ไกลจริงไหมพร้อมกับบัตรใหม่นะ พี ที Max อะ บัตรเขียวอะบัตรแดงก็ ไม่จำเป็นนะ <laughs> โอ้รถเยอะมากทุกคน ผมต้องไปกลับรถแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห ต้องไปกลับรถทุกคน ไม่รู้ไปได้หรือเปล่านะ โอ้ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ โอเค อ่า น้ำมันปั๊มตราเขียวอะเอ้ยไม่น้ำมันปั๊มตราเขียวน้ำมันปั๊มสีเขียวอะเฮ้ยจะแรงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าอะ ก็บอกว่าสโลแกนเขาก็บอกว่าน้ำมันสดใหม่ทุกวันนะ ของใหม่มันก็ต้องดีสิ ผมจะลองให้ครบทุกปั๊มเลย ปั๊มตราดาวก็ไปแล้วนะก็ไม่เท่าไหร่อะ พอๆกับปั๊มสีฟ้าเลย เดี๋ยวรอดูว่าปั๊ม สีเขียวนี่จะวิ่งได้ไกลไหม ไปเลี้ยวรอ เขาจะเลี้ยวเปล่าคันนี้เนี่ย ผู้สาวไปแล้วสาวน่าจะกลับรถเหมือนผมนี่แหละ อืมโอ้ยทุกคน Zontes ฮะ Zontes Zontes สามห้าศูนย์ดีอะตัวดีอะตัวดีหรือเปล่าเนี่ยตัวดีนะไม่ใช่ตัวอีอะ โอ้โหท่อสูตรท่อแต่งอะ อู้นานๆที่จะได้เจอ Zontes อะ จัดว่าหล่อใช้ได้เลยอะ Zontes สามห้าศูนย์ดีนะตัวดีอะไม่ใช่ตัว E ตัวดีอะโดเด็กสระ E รุ่นนี้ก็นานๆที่จะได้เห็นนะรู้สึกว่าตัว E จะสวยกว่านะผมชอบทรงตัว E อะตัว E มันดู โฉบเฉี่ยวดีเนี่ยโฉบเฉี่ยว <laughs> ใช้คำศัพท์นะ ใช้ไม่ถูกครับเพราะว่ารถมันหล่อจริงนะ Zontes แต่ว่า คนไทยนะยังยังไม่มั่นใจนะเรื่องอารมณ์อะไรอาจจะรอนานนิดนึงนะแต่สำหรับคนที่ พร้อมอะ พร้อมจะเจ็บก็จัดได้ โอเคไป โอ้ทุกคนมืดตึบเลยข้างหน้า สบายแล้ววันนี้ โอ้โหเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้ทุกคนเพราะว่าผมต้องไปกลับรถไงถ้าเพิ่มซ้ำสีฟ้ามันก็ได้เลยใช่ไหม แต่ก็อยากลองไงวันนี้ก็พาทุกคนไปเติมปั๊มสีเขียวบ้างอะ อยากลองอะอยากลอง เราต้องลองอะไรใหม่ๆหน่อย วันนี้น่าจะสบายแล้ววันนี้ มืดตึบมาแล้ว แต่พรุ่งนี้เช้าอย่าตกนะ <laughs> มันเข้ากับเช้าด้วย บรรยากาศยามเย็นนะที่ นิคมอมตะนครชลบุรีนะพาชมบรรยากาศแล้วก็พาน้องสร้างมาเติมน้ำมันครับวันนี้ ฉลองวันหวยออกนะ <laughs> โดนไปสองใบก็เปลี่ยนปั๊มน้ำมันให้น้องซ่าเลยฮะ ต้องกินอะไรที่มันสะอาดสะอาดนะนี่น้ำมันสะอาดต้องน้ำมันสีเขียว จริงหรือเปล่านะ <laughs> ต้องรอดูว่าปั๊มเนี่ยจะวิ่งได้ไกลไหม และอีกอย่างคือผมเติมตอนผมเข้ากะเช้านะค่าเฉลี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กะเช้าก็รถเยอะ โอ้คันหน้านี่ก็ถมน้ำลายนะ โสโครกมากเลย <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ใครจะถึงบ้านผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ